สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องของ Independent Life การอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้จะชวนกันมาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่า มาจุดไฟฝันในตัวคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอนะคะ อย่าดูถูกตัวเองอะไรที่เราเคยใฝ่ฝันไว้นะคะทำให้เป็นจริงนะคะ วันนี้เรามารับพลังงานดีๆกันนะคะ เดี๋ยวมาเปิดไพ่พร้อมกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่ดีเป็นไฟฝันของคุณนะคะ ถามไพ่เลยนะคะว่าไพ่มีอะไรจะแนะนำบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็น Five of Wands แล้วก็ Page of Wands เป็นนิมิตหมายที่ดีในการที่จะเริ่มแสวงหาอะไรใหม่ๆนะคะ Knight of Swords แล้วก็ Ace of Swords อืม ตอนนี้นะคะไม่ว่าคุณจะ อยู่ในสภาวะแบบไหนก็ตามนะคะ จะเป็นอย่างไรก็ตาม อย่าลืมนะคะว่าอย่าพูดถึงตัวเองในสิ่งที่ไม่ไม่ดีนะคะ อย่าโทษตัวเอง อย่าโทษคนอื่นนะคะ อะไรต่างๆเนี่ยให้เรามองด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ทุกอย่างมีเหตุและมีผลนะคะ เราก็ ไม่ดูถูกตัวเอง ไม่คิดมาก ไม่คิดเยอะจนเกินไป เอาพลังงานที่เราวิตกกังวลน่ะมันเป็นพลังงานลบนะคะ เอาสิ่งที่เป็นพลังงานลบอ่ะมาเปลี่ยนให้เป็นพลังงานบวกจะดีกว่านะคะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ เวลาที่คุณอยากจะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณจะมีความรู้สึกวิตกกังวลไปก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ นี่ได้เป็น Magician ด้วย ทั้งๆที่จริงๆแล้วว่าคุณน่ะ มีความรู้ความสามารถเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าด้วยความที่พลังของความวิตกกังวลนั้นน่ะ มันทำให้ความรู้ความสามารถคุณ drop ลงนะคะ คือเราระวังได้แต่ไม่ระแวงนะคะ ความระแวงเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดพลังงานลบ ถ้าเรากลัวเกินเหตุหรือว่าวิตกกังวลไปก่อนล่วงหน้าเกินเหตุเนี่ย ทุกอย่างเหล่านี้มันเป็นพลังงานลบทำให้คุณ จริงๆคุณเป็นคนมีสติปัญญานะ มีความรู้ความสามารถเยอะ แต่ว่าด้วยความที่พลังงานลบมันเยอะอะ เพราะว่าพลังงานลบอะมันเข้ามาอยู่แทนที่สิ่งที่ดีงามที่คุณมีอยู่นะคะเนี่ย ต้องเปลี่ยนคลื่นพลังงานนะคะ ไม่ใช่คุณไม่มีดีในตัวนะ มีอยู่นะคะ มีเยอะด้วย Five of Swords สิ่งที่ต้นทุนในชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่คุณก็ไม่ได้มีต้นทุนที่ด้อยกว่าคนอื่นนะ เนี่ย Hermit ขึ้นมา อยากจะแนะนำนะคะ ที่ไพ่บอกนะคะ ก็คือว่าถ้าเมื่อไรก็ตามที่คุณจิตใจคุณวิตกกังวลฟุ้งซ่าน ให้คุณอยู่เฉยๆ อยู่เงียบๆ หรือว่าหาอะไรทำที่คุณบางคนอาจจะนั่งสมาธิ หรือบางคนนั่งสมาธิไม่ได้ คุณก็อาจจะเปิดเพลงที่คุณชอบก็ได้นะ เพลงสบายๆ ฟังสบายๆ เพลงก็สามารถช่วยทำให้แบบจิตใจมันดีขึ้นได้นะคะ เอาเพลงสบายๆอ่ะที่คุณชอบอะนะคะ ไพ่แนะนำก็คือคุณต้องพยายามทำให้จิตคุณสงบ หรือว่าถ้าใครที่นั่งสมาธิได้ดูลมหายใจอะค่ะ อานาปานสตินะคะ ถ้าคนที่ทำได้เคยฝึกมาแล้วเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ เนี่ย Nine of Cups แล้วก็ Ace of Pentacles เมื่อใดก็ตามนะคะ อย่างที่ไพ่บอกเลย เมื่อใดก็ตามที่จิตใจคุณสงบ คุณไม่ฟุ้งซ่าน วุ่นวาย จิตใจสับสน อะไรอย่างเงี้ย เมื่อใดก็ตามที่พลังงานลบต่างๆเหล่านี้หายไปเนี่ย Nine of Cups คุณสบายใจเมื่อไหร่อ่ะ คุณจะมีลู่ทางในการหารายได้เพิ่มอ่ะ ก็อย่างที่บอกนะ ไม่ใช่คุณไม่มีสติปัญญา คุณมีความรู้ความสามารถเยอะ แต่ด้วยความที่คุณเอาพลังงานลบอ่ะมาแทนที่ไง ทำยังไงก็ได้ให้จิตใจเราสงบ ถ้าใครชอบปลูกดอกไม้ต้นไม้ ก็ปลูกต้นไม้ดอกไม้รดน้ำต้นไม้ ใครชอบฟังเพลงก็ฟังเพลง ใครชอบทำกับข้าวทำอาหารแล้วมีความสุขก็ทำอาหารแล้วให้มันมีความสุข ใครชอบทำอะไรแล้วมีความสุข ให้คุณได้ผ่อนคลายอ่ะไพ่แนะนำให้คุณได้ผ่อนคลายนะคะ แล้วเมื่อใดก็ตามที่คุณผ่อนคลายนะคะ คุณจะคุณจะมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวคุณน่ะ คุณต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนนะคะ แล้วคนอื่นก็จะเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ สู้ๆนะคะ ถ้าจิตใจคุณสงบเมื่อไหร่นะคะ สติมาปัญญาเกิด แล้วเงินนะคะจะเข้ามา ขอให้คุณโชคดีค่ะค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าจุดไฟฝันของคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอนะคะ ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำบ้างนะคะ ใบแรก อืม ได้เป็น Temperance คุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะ ว้าว Nine of Pentacles ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้เก่งนะคะ คนที่เลือกกองนี้นะ ไม่ไม่อับจนหนทางอ่ะ อืม เนี่ย Ten of Cups คุณเป็นคนที่มี มีวิสัยทัศน์กว้างไกล จะพูดแบบนั้นก็ได้นะ เป็นคนที่มองอะไรแล้วสามารถที่จะพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งอะ ไม่ ไม่อับจนหนทางง่ายๆอะ เพราะว่าใจคุณอะ ว้าว ได้ Wheel of Fortune ด้วย คนกองนี้ดีทุก โอ้มาหมดเลยนะเนี่ย คุณเป็นคนที่ปรับ ปรับสถานการณ์ได้ทุกรูปแบบไม่ว่าอะไรจะมา คุณสามารถที่จะมีวิธีที่จะ หารายได้เลี้ยงตัวเองได้สบายๆเลยอะ อืม ทั้ง เรื่องเงินก็เป็นคิง เรื่อง เรื่องของความสบายใจก็เป็นสิบเต็มเลยอะ อืม คุณมีความสุขนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ คุณนี่เป็นคนที่โชคดีมากนะ คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณสามารถ พลิกสถานการณ์แล้วหาความสุขได้อะ หาความสุขได้แล้วมีตังค์ใช้ด้วยอะ อืม ที่สำคัญ Lover อีกอะ ถ้ามีความรักก็เป็นความรักที่ ที่ราบรื่นน่ะ คืออุปสรรคอะไรต่างๆไม่ค่อยมีหรอก เป็นความรักที่แบบก็น่าอิจฉา Wheel of Fortune สองใบขึ้นมาพร้อมเลยอะ ว่าคนกองนี้จะโชคดีอะไรขนาดนั้น ถ้าเป็นครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่น่าอิจฉานะ อืม เนี่ย เป็นงานก็เป็นงานที่คุณไม่ ไม่ใช่งานที่แบบรายได้ทางเดียวไม่ใช่อ่ะ คุณสามารถทำ รายได้ได้เยอะอ่ะ เนี่ย Page of Pentacles เงิน เงินก็เงินดี งานก็งานแบบมีให้เลือกเยอะ ความสามารถเยอะ ไม่ใช่คนที่จะ ทำงานอย่างเดียวรายได้ทางเดียวไม่ใช่อ่ะ เป็นความรักก็เป็นความรักที่โรแมนติกอ่ะ คือใครๆก็อิจฉาละกัน ถึงจะทะเลาะอะไรกันบ้างมันก็นิดนึงอ่ะ ไม่ได้เยอะอะไรเป็นเรื่องปกติ สำหรับใครที่ยังเป็นโสดอยู่นะ เอ่อ Wheel of Fortune ขึ้นมาสองเบิ้ลเลย สองใบเบิ้ล แล้วก็ขึ้นมาคู่กับ Lover สำหรับใครที่ยังโสดนะคะ จะได้งะ เออ จะได้ความรักมาอาจจะมาพร้อมกับงานนะ งานกับความรักอาจจะมาพร้อมๆกัน ถ้าคุณเริ่มต้นสำหรับคนที่ยังหาลู่ทางอะไรงานใหม่ๆนะคะ ถ้าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ก็ไม่แน่นะคะ คนที่ถูกใจอ่ะ ก็คือคนที่มาช่วยเหลือกิจการงานของคุณนั่นแหละ คนโสดนะ มีสิทธิ์ได้เลยนะคะ เนี่ย Seven of Swords แล้วก็ Chariot เก้าใบสิบใบนี้ดีหมดทุกใบ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าโชคดีอะไรขนาดนั้นสำหรับคนกองนี้ ไฟฝันอะไรต่างๆที่คุณมีอยู่นะคะ คุณไม่ต้องให้คนอื่นมาจุดไฟฝันให้คุณเลย คุณสามารถมีกำลังใจและลุกขึ้นมาสู้ได้เลยอะทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนะคะ เป็นไปได้เสมอ คุณไม่ใช่คนที่ท้อแท้ล้มแล้วลุกได้ เนี่ย อุปสรรคมี แต่ทำไมอะก็ฉันก็จะยิ้มได้หัวเราะได้อะอุปสรรคก็เป็นเรื่องของอุปสรรค อุปสรรคมีไว้สำหรับทดสอบเรา ให้เราแข็งแกร่งขึ้น คนกองนี้นะ อะไรมาปัญหามายิ้มได้หมด ไม่ห่วงนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ อุปสรรคมาปัญหามาไม่เป็นไร ชิวๆ คุณเป็นคนที่สามารถให้กำลังใจตัวเองได้ แล้วก็ให้กำลังใจคนอื่นๆได้ คนรอบข้างที่เขาล้มแล้วไม่ยอมลุก คุณก็สามารถที่จะให้เขาลุกขึ้นมาได้ ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ คุณเป็นคนที่นอกจากจุดไฟฝันให้ตัวเองได้แล้ว ยังจุดไฟให้คนอื่นได้ด้วยนะคะสำหรับคนกองนี้ขอให้คุณมีความสุขค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าไฟฝันของคุณนะคะ อะไรก็เป็นไปได้เสมอไพ่จะแนะนำอะไรนะคะ ใบแรก อืม ได้เป็น Nine of Cups แล้วก็ Three of Cups คุณพยายามมองหาทางเลือกในชีวิตให้มันหลากหลายกว่านี้นะ Page of Swords อืม พยายามที่จะประคับประคองสิ่งที่มีอยู่นะ แล้วก็ Ace of Cups บางคนอาจจะผิดหวังมาเยอะแล้วพยายามที่จะเริ่มต้นให้ตัวเอง มีกำลังใจที่ดีขึ้นนะคะ คือทางด้านจิตใจของคุณน่ะ ขึ้นมาอย่างชัดเจนมากเลย จิตใจเป็นอันดับอันดับแรกเลยนะคะสำหรับคุณนะ งานจะดีหรืออะไรต่างๆจะดี ใจคุณต้องต้องมีความสุขก่อนนะคะ คุณจะเลือกงานก็เลือกที่คุณทำแล้วมีความสุขอ่ะ อืม เนี่ย Page of Swords อาจจะมีอุปสรรคนิดนึงนะสำหรับการเริ่มต้นใหม่ Nine of Pentacles มีอุปสรรคแค่นิดเดียวแต่ในที่สุดนะคะ ผลตอบแทนคุ้มค่า โอ้โห แล้วก็ Ten of Pentacles ไม่ว่าตอนนี้คุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามนะคะ มาอันดับแรกเลยนะคะ ความสุขและความสบายใจในสิ่งที่คุณทำนะคะ นั่น The World ได้ทั้ง Ten of Pentacles ได้ทั้ง Nine of Pentacles อ่ะ อืม คุณ แล้วก็ The World ขึ้นมา อืม ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่นะคะ สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณถนัดนะ นั่นแหละ แล้วก็สิ่งที่คุณมีความสุขกับสิ่งนั้นน่ะ สิ่งนั้นแหละ คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วอ่ะ นำมาซึ่งความร่ำรวยด้วยอ่ะ ทั้งแบบ สิบเหรียญทั้งอัศวินเหรียญเลยอ่ะ สำหรับคนกองนี้นะคะ ถูกแล้วค่ะ ถ้าสิ่งที่คุณชอบแล้วก็ใฝ่ฝันของคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอนะคะ ไม่ว่าอะไรต่างๆที่คุณชอบที่คุณถนัดนะ เริ่มเลยค่ะ เนี่ย Hangman แล้วก็ The Fool พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ปรับมุมมองสมัย แล้วก็ ทำมันอย่าง แบบไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้อะ จินตนาการทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอ สมัยก่อนหลอดไฟเราก็ยังไม่มี เครื่องบินเราก็ยังไม่มี ทุกอย่างคือมันเป็นจินตนาการที่คนคนหนึ่งบอกว่ามันน่าจะเป็นไปได้ ทั้งๆที่ตอนนั้นน่ะ หลายๆคนน่ะบอกว่าเขาบ้า ใครที่ไหนมันจะบินได้ เราบินเป็นร้อยๆคนเป็นไปไม่ได้ เหล็กก็ไม่สามารถที่จะไปลอยอยู่บนอากาศได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมออะ คุณต้องคิดแบบนั้นนะคะ อะไรที่คุณถนัด อะไรที่คุณชอบนะคะ แล้วก็ พลิกแพลงมันอีกนิดนึง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณใฝ่ฝันนะคะ เป็นไปได้เสมอค่ะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ